สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมพบกับแทนธรรมคนโก้ครับมื้อนี้ยามเช้าๆเลยบรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้เวลาประมาณ6โมงกว่าๆครับผม กะ มื้อนี้สิพาพี่น้องปลูกดอกบัวหลวงครับ นี่ครับคือโอ่งที่เราจะปลูกดอกบัวหลวงเมื่อวานนี้ไปเก็บพันธุ์มานะครับไปเก็บพันธุ์ไปเก็บไหลของดอกบัวหลวง เป็นบัวชัดสีขาวครับผมจะเอามาปลูก นะครับผมอยู่ที่โอ่งนี่จำนวน2โอ่งนะครับอีกอันนึงอยู่ทางพุ่น นะครับไปเบิ่งกันครับว่ามันจะเป็นจังใด ครับผมอันนี้คือพื้นที่ที่เราจะปลูกครับปลูกในโอ่งมังกร ถึงเตรียมดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้างล่างก็จะมีดินเหนียวนะครับที่เราเตรียมไว้แล้ว เราก็จะมาปลูกนะครับเพื่อ เอาไปเบิ่งนั่นแหละเนาะครับเนาะเป็นบัวชัดสีขาวนะครับผมเบิ่งเลยครับ อันนี้เป็นไหลนะครับเป็นไหลที่ได้มานะครับ อาจจะเป็นไหลน้อยๆนึงนะครับผมแต่ว่าก็พยายามเอาหาหมองที่มัน มี อัน หากมีหาก นะครับมาเราก็จะมาขุด ยามปลูกนะครับปลูกเราก็สิ เอาทั้งข้างนะครับบัวหลวงมันต้อง ไหลไปทั้งข้างนะครับเราก็จะ เฮ็ดให้มัน นอนๆนะครับให้มันนอนๆให้มัน ไหลๆไป ครับไหลมีดอกติดมาพร้อม นี่คืออีกองค์หนึ่งครับพี่น้อง องค์นี้ก็ ปลูกคือกันนะครับ มีน้ำจักหน่อยองค์มีน้ำจักหน่อยน้ำ ใส่น้ำใส่หมู่บ้าน เป็นบกเลย นะครับ ไหลบัว บัวหลวงนี่เป็นไหลพี่น้อง โอเคครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิไปเอาน้ำมาใส่ จนว่าสวยพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสิมาถาเบิ่งว่ามันจะงอกบ่ถ้าบ่งอกก็ต้องไปเอาพันธุ์มาปลูกใหม่ นะครับ สำหรับบัวเป็นบัวขาวนะครับบัวฉัตรสีขาว ที่แทนธรรมมาปลูกนะครับสองอ่างสององค์นะครับก็ต้องถาเบิ่งว่ามันจะงอกขึ้นมาบ่นะครับก็ต้องรอลุ้นเบิ่งใน ประมาณอาทิตย์กว่าๆน่าจะหูผลนะครับว่าจะงอกบ่งอกนะครับน้ำอาจจะขุ่นจักหน่อยเพราะมันเป็นตม นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นการปลูกบัวในเช้าวันมื้อนี้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับไปเบิ่งติดตามเบิ่งความเคลื่อนไหวได้ในช่องแทนธรรมคนโก้ Channel นะครับผมใน YouTube นะผมก็มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติเบิ่งมาฮอดหม่องนี้นะครับผมไผเบิ่งมาฮอดหม่องนี้ก็ขอให้ ถึกเลขถึกเบอร์เพิ่นว่านะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ